สวัสดีพี่น้อง เมื่อคืนนี้ฝนตกพี่น้องเอ้ย ฝนตกแห้งอยู่ได้ เป็นฝนเป็นลมเป็นฟ้าฮ้องฟ้าเริ่ม นะฝนสาดผู้น้ำเข้าเคาะควายเลยพี่น้อง วันนี้ยายไม่แล้วออกจากเคาะดอกเลี้ยงอยู่เคาะได้มื้อนี้พี่น้องเอ้ยฝนตก ออกไม่ได้มันห้าว เอาไปมันก็แล่น ทั้งงูทั้งควาย แล้วเอาหัวอาหารเฮ้อ ต้นกล้วยผสมกับห้ำแล้วก็เฟืองพี่น้องเอ้ย ซ้ำขี้ดินแห้งขี้ดินมั่งก็จะค่อยเอา น้ำเต็มหนองพอดีได้น้ำให้งูให้ควาย เคาะเด้อเด็กๆมื้อนี้ ฝนตก ชุ่มฉ่ำเลยอากาศเย็นสบายเลยพี่น้องเอ้ย พอดีได้น้ำให้งูให้ควายนอน อยู่เคาะเด้อแม่ขวัญเมืองเด้อมื้อนี้ โอ้ไม่ได้ งูควายห้าวมันแล่น เล่นไปย่ำเข้าไห้เข้าศูนย์เขาเจ้า เป็นโทษเป็นโพยได้ แซ่บบ่ข้าวสั้นมิ่งขวัญ กินหัวอาหารธรรมชาตินี่ละมื้อนี้ ฝนตกยายไม่เอาเจ้าเคาะอยู่ดอก กินหัวอาหารธรรมชาติแล้วจึงค่อยเอาหญ้าแล้วก็เอาเฟืองมาเฮ้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้